ปลาใหญ่มักตายน้ำตื้น ฝันเห็นคนทะเลาะกัน ทำนายฝันได้ดังนี้ หากผู้ใดฝันเห็นคนทะเลาะกัน ทำนายว่าทางด้านการเงิน การเงินจะเริ่มกลับมามีความคล่องตัวมากขึ้นกว่าเดิม และอาจจะได้โชคลาภ ซึ่งเกี่ยวข้องกับทางด้านการเงินด้วยในช่วงนี้ ปัญหาหนี้สินที่เคยมีมานาน ก็จะเริ่มเบาบางลง หรือหมดไป ทางด้านของหน้าที่การงาน อาจจะมีเรื่องราวในสถานที่ทำงาน ให้คุณต้องปวดหัว หรือเริ่มท้อแท้ในการทำงาน และมีโอกาสเปลี่ยนงานได้เลย แต่ไม่ต้องกังวลถึงแม้จะเปลี่ยนงานใหม่ โอกาสประสบความสำเร็จกับงานใหม่นั้น มีมากอย่างแน่นอน ตัวเลขที่ได้จากความฝัน ฝันเห็นคนทะเลาะกัน ตัวเลขที่ได้คือ หก เจ็ด ห้า หรือ สอง อย่าลืมนะครับ พิจารณาองค์ประกอบในความฝันให้ถี่ถ้วนอีกครั้งหนึ่ง ก่อนที่จะนำมาจับคู่กับตัวเลขที่กำหนดให้ หากฝันลักษณะนี้ เลขในกลุ่มนี้จะต้องมีมาอย่างแน่นอน ขอให้ทุกท่านฝันดีมีโชค ปลดหนี้สร้างตัว สวัสดีครับ